แม่คะหนูอ้อนไม่เก่งต้องทำยังไงคะแม่มีวิธีอื่นไหมคะแม่ ลูกจารุณีนะครับ
ลูกจารุณีถ้าเราอ้อนไม่เป็นนั่นก็คือข้อบกพร่อง ดังนั้นเมื่อเรารู้ข้อบกพร่องว่าเราอ้อนไม่เก่ง คนเราไม่มีใครอ้อนเป็นมาตั้งแต่เกิดหรอกเอ้ย ไม่มีใครอ้อนเป็นมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดหรอกไม่มีใครอ้อนเป็นมาตั้งแต่เกิดหรอก ทุกอย่างคือการศึกษาและเรียนรู้ ทุกอย่างคือการหาเขาเรียกว่าหาความรู้หาประสบการณ์ดังนั้นก็หัดสิลูก หัดทำหัดพูดหัดคิด สิ่งไหนในชีวิตที่มันขาดหายไปที่มันไม่เหมือนใครเขา เราก็ทดลองทำคนอื่นทำไมทำได้ทำไมเราจะไม่มีความสามารถทำได้ ตัวเราก็ต้องทำให้ได้สิลูก ใช่ไหมเล่าเราก็คือคนคนเก่งคนหนึ่ง เราก็คือคนที่มีความสามารถคนหนึ่งทำไมคนอื่นทำได้แล้วเราจะทำไม่ได้ ใช่ไหมเล่าสิ่งไหนโอ้ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้ขาดแล้วลูกไปเลี้ยงอย่างอื่นใช้แทนมันจะเหมือนได้ยังไงแล้วลูก ขาดสิ่งไหนเติมสิ่งนั้นเชื่อฉันนี่ ไม่เคยทำก็หัดทำทำวันแรกไม่มีใครสำเร็จเลยหรอก มันก็ต้องหัดทำหัดทำ หัดทำเดี๋ยวมันก็เกิดความชำนาญไปเองเชื่อฉัน
แม่ผมจะมีแฟนตอนไหนครับ โสดมา23 ปีแล้วครับแม่ลูกตุตะ
อะไร ไม่เป็นไรเลย ก็ตอนเกิดมายังไม่มีเลย ใช่ไหมเล่าตอนเกิดมายังไม่มีใช่ไหมเล่าตอนนี้อยู่มาไม่มีมันก็คือไม่มี อยากมีนะมีได้ แต่ถ้ามีแล้วไม่ดีมันจะไปมีมันนะทุกข์ ใช่ไหมเล่า ประเพณี วัฒนธรรมความเคยชิน เคยทำฉันใดให้ทำฉันนั้น แล้วทำต้องมีความสุขกับการทำ อย่าไปสงสัย อย่าไปสงสัยอย่าตั้งข้อซักถาม นะลูกนะ อย่าสงสัยอย่าซักถาม ทำเพื่อให้เป็นการระลึกรู้และนึกถึง เป็นการปรารถนาดีส่งให้กับผู้ตาย นะลูกนะส่งให้กับคนที่เขาตายไปแล้วนั่นคือสิ่งดีๆเจตนาดี นั่นคือเจตนาดีนี่คือบุญ นี่คือบุญ นี่คือบุญนะลูก นี่คือบุญการกระทำส่งผลให้การกระทำแล้วส่งผลให้ ได้ผลในอนาคต ได้ผลไปในยังอีกภพได้ผลไปในยังอีกภูมินั่นคือบุญ นั่นคือบุญนะลูก แม่ถึงบอกว่าไม่ต้องสงสัยเลย นะลูกนะ ทำด้วยความที่ตั้งใจทำ ไม่ต้องสงสัยว่าถึงไม่ถึงถึงไม่ถึง นะลูกนะมันมีความสุขตั้งแต่ได้ทำ ใช่ไหมล่ะ